สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีแก้ เข้าแอป Gloud Games ไม่ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูว่ามันเดี๋ยวของผมมันเข้าได้ไหมจำไม่ได้แล้ว เนี่ยครับ ถ้าใครเข้ามาเนี่ยก็จะเขียนว่าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าไม่ได้กดอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าคุณกดที่สองก็คือออกเลยครับ บางคนอาจจะหัวร้อนนะครับ เนี่ยเรามีวิธีนะครับ ให้คุณเข้ามาที่ Play Store นะครับ นะครับ แล้วคุณพิมพ์ว่า Fly vpn นะครับ F R Y V P N นะครับ คุณพิมพ์ไปเท่านี้นะครับ แล้วคุณก็เห็นกดเข้าไปแล้ว แล้วกดติดตั้งเลยนะครับ ครับกำลังติดตั้งครับ รอสักครู่ ครู่ ครู่นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วคุณกดเปิดเลยนะครับ นี่ครับ ก็คุณก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ มัน loading เลยมันไม่รู้นะครับ นี่ครับ ให้คุณกดตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ปุ๊บนะครับ แล้วคุณเลือกเป็นไปที่ China นะครับ China นะครับ แล้วก็ให้คุณเลือก สัญญาณที่น้อยสุดนะครับในพวกนี้นะครับ ห้าร้อยหกสิบสี่อะไรนะครับ เลือกน้อยสุดเลยนะครับ น้อยสุดห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กด ปึ๊บนะครับ แล้วกดปุ่มนี้นะครับ ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ตกลง นะครับ นี่นะครับ เท่านี้นะครับ อืม กดออกมาเลยครับ เดี๋ยวมาลองเข้าใหม่นะครับ มันจะได้ไหม นี่ครับ ได้แล้ว วิธีง่ายนะครับ ก็ใช้กันได้ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างข้างด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ผมนะครับขอบคุณครับ ไปแล้วบาย